ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย 99 นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารสโมสรลิเวอร์พูลของเราเช่นเคย ลิเวอร์พูลเครียดสุดๆนะครับ ตอนนี้สื่อเผยว่าติอาโก้ อัลคันทาร่าของเราต้องพักยาวถึง 6 สัปดาห์ มาเปิดโปรแกรมชวดช่วยลิเวอร์พูลของอัลคันทาร่ากันนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับอาจหมดสิทธิ์ใช้งานติอาโก้ อัลคันทาร่ากองกลางเชิงสูงนานถึง 6 สัปดาห์หลังนักเตะได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าระหว่างแมตช์เสมอกับฟูแล่ม 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติสเปนนะครับต้องถูกเปลี่ยนออกจากสนามในนาทีที่ 51 ในแมตช์ที่เสมอฟูแล่มที่คลาเวนคอตเทจนะครับโดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับดูเหมือนอาการของติอาโก้ อัลคันทาร่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับพี่น้อง สำหรับล่าสุดนะครับ The Atlantic สื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าหลังติอาโก้เข้ารับการสแกนแล้วดูเหมือนว่าเขาจะต้องพลาดลงสนามช่วยหงแดงลิเวอร์พูลเราถึง 6 สัปดาห์ทีเดียวนะครับพี่น้องซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนักเตะจะต้องพักรักษาตัวไปจนกว่าช่วงเดือนกันยายนเลยทีเดียวนะครับ งานนี้เจอเก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็คงต้องเครียดสุดๆเลยล่ะครับเพราะทัพหงแดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลีกหลายแมตช์ทั้งการพบกับคริสตัลพาเลซแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอร์นมัธนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอเวอร์ตันวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์และเชลซีนะครับก่อนที่จะมีการพักเบรกทีมชาติในช่วงเดือนกันยายน ก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลต้องพลาดการใช้งานอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลน เคอร์ติสโจนที่อยู่ในช่วงรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บขณะนี้นาบี้เกต้าคาดว่าจะกลับมาช่วยต้นสังกัดรับมือกับคริสตัลพาเลซได้แล้วนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าหลายๆสื่อนะครับก็ออกมาให้ข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลของเราสนตัวนั้นบ้างสนตัวนี้บ้างมาฟังจากปากเจอเก้นคล็อปนะครับว่าจะตอบเกี่ยวกับปัญหานักเตะแดนกลางบาดเจ็บอย่างไร เราจะได้เห็นกันการย้ายทีมจะต้องสมเหตุสมผลในตอนนี้และระยะยาวเรามีมิดฟิลด์ถึง 8 คนเรายังมีมิดฟิลด์เพียงพอ ไม่ใช่ว่าเราขาดมิดฟิลด์แต่แค่บางคนได้รับบาดเจ็บก็เท่านั้นนายใหญ่หงแดงอธิบายนะครับ หรือถ้าเราคิดเข้าข้างตัวเองนะครับบอสอาจกำลังสับขาหลอกคู่ต่อสู้อยู่ก็ได้ <laughs> มาลุ้นกันครับว่าจะมีการเสริมทัพแดนกลางหรือไม่